จังหวะนี้แหละ เมื่อกี้มันช้าไป เอามาเตรียมตัว มือตรง เตรียมตัวนะ หายใจเข้า ค้างไว้ หายใจออก พัก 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 โอเค